สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Educate Channel นะครับ เอ่อ เราจะมาให้ความรู้ในทุกๆวันนะครับ กับความรู้ทั่วไปวันนี้จะมาพูดถึงคนที่สมองใหญ่ ต้องฉลาดกว่าคนที่สมองเล็กใช่หรือไม่ เออ อันที่จริงเนี่ย ไม่เกี่ยวกันนะครับ คนที่สมองใหญ่จะฉลาดกว่าคนที่สมองเล็กนะครับ คนคนหนึ่งฉลาดหรือไม่ต้องดูที่สติปัญญาปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อระดับสติปัญญาเช่น พันธุกรรม การเลี้ยงดู ประสบการณ์ การเรียนรู้ การฝึกฝนทางสังคม และความขยันหมั่นเพียรเป็นต้น ขนาดสมองไม่ได้มีความสัมพันธ์โดยตรงกับระดับความฉลาด เช่น เด็กที่มีพัฒนาการไม่ดีตั้งแต่กำเนิดทำให้กะโหลกศีรษะมีขนาดใหญ่กว่าเด็กทั่วไป แต่กลับมีระดับสติปัญญาต่ำกว่าเด็กทั่วไปมาก นั่นแหละครับ เอ่อ คนที่สมองใหญ่ไม่จำเป็นต้องฉลาดกว่าคนสมองเล็กกว่านะครับ วันนี้เราก็ลากันไปแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วนะครับ ดูใน YouTube กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ